La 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 la. Yeah.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ กับช่วง TK Teen ค่ะ และเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมดีๆ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรา วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
TK Teen
ในช่วง TK Teen วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปชมนิทรรศการ การแสดงผลงานศิลปะนิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ที่พวกเขาได้รวบรวมผลงานของตนเอง ตลอดทั้งปี สร้างสรรค์ศิลปะอันเป็นภาพสะท้อนสังคม ผ่านชิ้นงานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดจิตรกรรม ประติมากรรม หรือศิลปะสื่อผสม
ความสำคัญของโครงการนะคะ การจัดแสดงงานครั้งนี้ ก็ขอพูดง่ายๆค่ะว่ามันเหมือนกับเป็นการเปิดตัวของนักศึกษานะคะครั้งสุดท้ายออกสู่สังคมอะค่ะเหมือนกับว่าเราสามารถแสดงอะไรออกไปได้บ้างในฐานะที่เราเป็นนักเรียนศิลปะนะคะเพื่อให้สังคมเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่แล้วที่ศิลปะเนี่ย มีผลอะไรต่อสังคมบ้างแสดงถึงความเป็นไปในสังคมได้อย่างไรนะคะ
การจัดแสดงงานศิลปะในครั้งนี้ได้ถูกรวบรวมและจัดแสดงในหอศิลป์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรถึง สี่ แห่ง และมีผลงานที่จัดแสดงกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น
ค่ะผลงานชิ้นนี้นะคะ ชื่อว่าในอาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ค่ะ ได้แรงบันดาลใจจากความมหัศจรรย์เนี่ยจากของเล่นในวัยเด็กค่ะ ใช้เทคนิคสื่อผสมนะคะ มีการใช้วัสดุเปเปอร์มาเช่แล้วก็ไฟ แล้วก็การใช้กระจกเพื่อให้สะท้อนภาพที่เกิดขึ้นนะคะ ให้เกิดความไม่สิ้นสุดเหมือนเป็นความมหัศจรรย์ แล้วก็เกิดเป็นอาณาจักรใหม่ อีกโลกหนึ่งค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามงานนิทรรศการ การแสดงผลงานศิลปะนิพนธ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร ในคณะต่างๆ ได้ที่หอศิลป์ของมหาวิทยาลัยตลอดทั้งปี แล้วกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK park สืบเสาะค้นหานำมาฝากให้ได้ชมกันใหม่นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมสนุกๆที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้นนี่ ชมรายละเอียดได้ทางด้านนี้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครยังสงสัยนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TK park ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ และข่าวดีนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักเขียนและมีผลงานออกตีพิมพ์ค่ะ สามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ กับโครงการของ iBook สองพันแปด TK Young Writer Academy ค่ะ สามารถเข้าไปโหลดใบสมัครนะคะ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอบุ๊คปริ้นท์ ดอท คอม ค่ะ หรือว่าสามารถเข้ามาดูกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TK park ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ของเราก็ได้ค่ะ และวันนี้นะคะ เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วโบลิ่งต้องลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้โบลิ่งต้องลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ